ครับผม สวัสดีครับ มา เดี๋ยวไปใส่เบ็ดกันครับผม มา ได้เหยื่อแล้วครับผม เนี่ย เหยื่อเขียดนะครับ ยักเบ็ดบ่ทันแล้วครับผม มา เบ็ดใหม่นะครับ ผมยักแล้วนะครับนี่ 20 กว่าหลัง เดี๋ยวเราไปลองกันครับ เดี๋ยวใส่เบ็ดปลาไหลครับวันนี้ 20 กว่าหลังนะครับ กับเหยื่อเขียดนะครับผม เดี๋ยวลุ้นกันว่าสิหมานบ่หมานนะครับ โอเคครับ มื้อนี้ครับ นี่ มาเสียเบ็ดยักกันแล้ว มันบ่แล้วครับผม เลิกงานมาค่ำนะครับ เบ็ดก็เหลืออยู่ 30 กว่าหลังนี่แหละครับ ยักบ่ทันแล้ว เดี๋ยวไปยักมื้ออื่นนะครับ เดี๋ยวไปใส่เบ็ดก่อน เอาใส่ 20 กว่าหลังก็พอแล้วครับ มันสิหมาน คันหมานก็หมานครับ เดี๋ยวลุ้นกัน มันหมานครับผม ค่ำคืนนี้ ครับผม ไป เดี๋ยวไปใส่เบ็ดก่อนครับ เดี๋ยวตอนใส่บ่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวนี่เนาะ มันสิเดิกนะครับ เดี๋ยวตอนเบิ่งก่อนครับ คันฝนบ่ตกนะครับ คือถ้าฝนตกแฮงนะครับ คันฝนบ่ตกก็สิมายามนะครับ คันฝนตกก็สิบ่มานะครับ ไป เดี๋ยวไปเสียบเบ็ดก่อนครับ ไป เดี๋ยวลุ้นกันนะครับเนาะ โอเคครับ มานะครับ ค่ำคืนนี้ สุดยอดเลยครับผม มา มันมาแล้วครับ เช้านี้ครับ โอ้ย เรียบร้อย โอ้ บาดมือ เนี่ย เบ็ดใหม่ เจอเบ็ดใหม่เข้าไปครับผม เป็นเบ็ดเบอร์ 15 นะครับนี่ ตาฉลาม คมกริบนะครับ นี่ นี่เป็นสาย นี่ สายลีดนะครับผม มันน้อยโพด ผมซื้อมาน้อยโพดตัวนี้นะครับ สายลีดตัวนี้ผมน้อยโพดนะครับ ผมซื้อมาผิดเบอร์นะครับ ตัวนี้ 1.5 ปอนด์ นี่ น้อย น้อยแฮงครับตัวนี้ เฮ็ดยากนะครับ เจ็บมือนะครับ สายมันน้อย มันเฮ็ดยาก มันนี่ยากนะครับ คือสายใหญ่ โอเคครับ เรียบร้อย ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่ง เดี๋ยวลุ้นต่อไปครับผม มาสวยครับ มาสวย ครับผม เรียบร้อย อีกหนึ่งแต้ม โอ้ ใส่เลย โอ้ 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 หนานี่ สุดท้ายใส่สวยอยู่ครับ โอ้ กินปลาหน่อย สองตัว หมานแท้ นั่นนะ เดี๋ยวหา โอ้ ใส่สวยครับ ใส่สวย ใส่สวย ขอใส่ละ เดี๋ยวว่าดีรุดเด้ โอ้ บางมือ โอ้โห สองแต้มเลย เห็นไหมครับ สองตัวครับผม นี่ อู้ ปลากำลังงามเลยครับ หวานเจี๊ยบครับผม มือ สองแต้มครับผม เจอ เรียบร้อยครับผม หวานเจี๊ยบ มา นี่ตัวหนึ่ง โอ้ ลืม ยามสวยแล้วครับ ยามสวยแล้ว โอ้ย บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วครับวันนี้ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับนี่ เดี๋ยวใส่นี่นะครับ นี่เบ็ด 25 หลังนะครับ ว่าสิมีแต้มเพิ่มบ่ครับ ได้สิได้จักตัวเนาะ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราลุ้นกันครับผม ไปยามเบ็ดครับ มันสวย ครับผม ก็เรียบร้อยนะครับ ยามเบ็ดเช้านี้นะครับผม ได้ใส่งามๆ เลยครับ ปลา นี่ครับปลา โอ้ ปลาค่อใส่งามๆ เลยครับ เดี๋ยวปลาสามสี่ตัวนะครับ ปลาสี่ตัว หลังหนึ่งก็กินกันนะครับ สวบบ่ถืก <laughs> เสร็จ เมื่อคืนเราสิมายามนะครับ พอดีฝนมันรินๆ ผมก็เลยบ่ได้ออกมานะครับ ก็เลยมายามยามเช้าอะ มาอยู่ครับผม เขียดก็เหลืออยู่ครับ เขียดผมเหลืออยู่ เขียดก็เหลือประมาณ 30 กว่าโตแล้ว เขียดเหลืออยู่ 30 กว่าโตอยู่ ผมจับไป มื้อนี้อาจจะบ่ได้ใส่นะครับ วันเสาร์ วันเสาร์นี้คือสิบ่ได้ใส่ เพราะว่าผมไปเข้าเวรนะครับ สิใส่ก็ใส่วันอาทิตย์นะครับผม บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ ยามเช้าครับผม ครึ้มมาอีกแล้วครับ โอ้ย ฝนอาจสิตกอีกแล้วครับผม มืดครึ้มมาขึ้นมาแล้วนะครับผม ไป จะหมานอยู่ครับ พอบ่ได้ซื้อเขากินเนาะ อย่างน้อยก็หากินในบ้านเฮานี่ก็ได้กินแหละครับ บ่ต้องไปซื้อไปหยังครับ อยากกินปลาก็หาปลานี่นะครับ แต่ว่าอยู่แถวบ้านบ่มีปูเท่านั้นแหละ แต่หอยนั่นหลาย <laughs> โอเคครับ ไป เดี๋ยวขอเมือก่อน เอาปลาไปเพิ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวสิกลับมาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าไปงัวก่อน โอเคครับผม ฝากช่องนะครับ บ่าวแก๋งชาแนลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจบ่าวแก๋งนำนะครับ กับเบ็ด 25 หลังวันนี้ พอได้อยู่ครับ นะ หวานเจี๊ยบนะ บรรยากาศนะครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะ เบิ่งบรรยากาศนะครับ มืดครึ้มมาอีกแล้วนะครับผม บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับมื้อนี้ เฟืองก็สิหมดแล้วครับ เฟืองให้งัวก็เด้ 300 400 ก้อนก็หมดแล้วครับ ต้องไปหาเฟืองอีกก่อนครับ ตอนนี้ก็ต้องตัดหญ้าให้งัวก่อน นี่นะครับบรรยากาศ อย่าลืมนะครับ บ่าวแก๋งชาแนล ฝากเป็นกำลังใจบ่าวแก๋งนำเด้อ สวัสดีครับ สวัสดี หวานเจี๊ยบ